All New GWM Haval H6 PHEV กับตัว HEV เนี่ยจะค่อนข้างคล้ายๆกัน ข้างหลังมีคาลิเปอร์เบรกนะครับ แต่ตัวอาจจะเล็กกว่านะ คือหน้าจอเนี่ยเราพูดกันถึงได้ไม่หมดหรอก อันนี้คืออะไรอ่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ช่างมันนะฮะ นี่ไง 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 เห็นไหมปิดปิดปิดนะ ปิดนะ ไอ้จี้เฮ้ย โอ้โห กราฟิกเก่งว่ารอบนี้นะฮะ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Autodeft ทุกคนนะฮะวันนี้อยู่ผมเอิร์ธเช่นเคยครับ รอบนี้ครับเราจะได้มาขับรถใหม่อีกแล้วครับ นี่คือรถในรูปแบบ All New เลยนะครับ นี่คือ All New GWM Haval H6 นะครับ โดยรุ่นนี้ที่ผมขับในรอบนี้นะครับ จะเป็นรุ่น PHEV หรือว่า Plug-in Hybrid นั่นเองครับ รอบนี้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรหลาย ๆ อย่างเลยครับ ในการมาจำหน่ายในครั้งนี้ครับ โดยมีการรวมกันนะครับ ในชุดเดียวกันเลยนะครับ ทั้งตัว HEV แล้วก็ตัว PHEV นะครับ แน่นอนว่าจะมีการขายอย่างเป็นทางการนะครับ ในช่วงมอเตอร์โชว์ครั้งนี้แน่นอนครับ รายละเอียดตัวรถจะเป็นยังไงบ้างไปดูกันฮะ มาชมรายละเอียดโดยคร่าวๆกันดีกว่าครับ ว่ารอบคันรอบนี้ฮะจะมีอะไรบ้างต้องบอกเลยว่ารูปร่างหน้าตานะครับของตัว PHEV กับตัว HEV เนี่ยจะค่อนข้างคล้ายๆกัน และจะมี 2 รุ่นย่อยนะครับนั่นคือตัว PHEV เนี่ยจะเป็นรุ่น Pro กับรุ่น Ultra ครับโดยที่คันนี้นะครับจะเป็นรุ่น Ultra ครับหน้าตรงหน้าตาจะเหมือนกันครับรุ่น HEV ครับก็จะมีแต่รุ่น Pro อย่างเดียวนะครับข้างนอกเนี่ยดูแทบไม่ออกเลยว่ารุ่นไหนเป็นรุ่นไหนนะเอาชัดๆหน่อยมาดูข้างหน้าเนี่ยถ้ามาดูจากข้างหน้าจังจริงๆจังๆเนี่ยเหมือนกันทั้ง 3 รุ่นเลยนะครับโดยเนี่ยเขาเปลี่ยนกระจังหน้าใหม่เนี่ยทั้งหมดเลยนะฮะมีกล้องด้านหน้ามีคำว่า Haval อยู่ตรงนี้ใช่ไหมฮะมีตัวเรดาร์มีตัวเซ็นเซอร์อะไรอยู่ตรงนี้หมดนะครับแล้วก็สังเกตดูไฟหน้าครับเป็นไฟหน้าแบบ LED projector นะเป็นโคมคู่แบบนี้ครับแล้วก็จะมีตัวที่เป็น waterfall light นะครับตัวนี้จะเป็นไฟ daytime สำหรับวิ่งตอนกลางวันครับสวยงามมากกว่าเดิม ตัวนี้ก็คือหมายความว่าเปลี่ยนใหม่ทั้งชุดเลย รูปลักษณ์ผมว่าสวยขึ้นนะ ดูดีขึ้นนะดูแปลกตาขึ้นแล้วก็สวยขึ้นด้วยนะครับมีการตัดด้านล่างนะครับด้วยสีดำนะครับแต่สีดำด้านนะฮะนี่แบบนี้ทั้งหมดเลยล้อแม็กซ์เนี่ยจะเปลี่ยนลายใหม่เลยแบบสีดำเงาแบบนี้ครับถ้าเห็นลายแบบนี้นี่แปลว่ารุ่น Ultra นะครับรุ่นท็อปสุดของตัว PHEV ครับยางที่เขาใส่มาครับเป็นของ Goodyear นะครับ Eagle F1 นะฮะตัวไซส์ยางที่เขาใส่มาคือ 235/55 R19 ครับเป็น Max ขนาด 19 นิ้วนะครับแล้วก็เขาเท่นิดนึงครับเขาเพิ่มตัวที่เป็นคาลิเปอร์เบรกสีแดงแบบนี้เข้ามาให้ด้วยนะครับช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบ MacPherson Strut เหมือนเดิมเลยแล้วมาดูการออกแบบด้านข้างเขาครับเขาจะมีซุ้มล้อนะครับเป็นสีดำแบบนี้เป็นชิ้นพลาสติกนะทำเป็นซุ้มล้อแล้วก็ไล่สีดำนะครับตั้งแต่ด้านหน้านะครับไปยันด้านหลัง ให้เห็นแบบนี้เลย เขาจะมีตัดสีเงินนะครับ อันนี้จะเป็นสีเงินรมดำนะครับ เช่นเดียวกับไฟหน้าครับที่เป็นไฟหน้าแบบรมดำนะ ก็ทำให้ดูแข็งแรงบึกบึนมากขึ้นนะครับ กระจกมองข้างเขาใช้สีเดียวกับตัวรถนะครับ ด้านบนและข้างล่างตัดเป็นสีดำนะครับ มีกล้องตรงนี้ให้ครับ ร่องที่เขาใส่มาเนี่ยไม่ได้มีแค่ 360 องศานะครับ แต่มีถึง 540 องศาเลยฮะ ตัวมือจับครับ เป็นมือจับแบบสีเดียวกับตัวรถครับ มีระบบ Keyless Entry นะครับ ให้ทั้งสองข้างเลย คือฝั่งนี้คนนั่งก็มีให้ฝั่งคนขับก็มีให้นะครับ ดูกระจกนิดนึงนะครับ กระจกเขาก็จะมีตัว blind spot เอามาให้ระบบความปลอดภัยเต็มแน่นอนนะครับ ตัวขอบครับเป็นขอบสี piano black นะครับ รวมถึงตัวราวหลังคาด้วยก็จะเป็นสี piano black เช่นเดียวกันครับ และตัวรุ่น PHEV Ultra ครับเป็นรุ่นเดียวนะครับที่ได้ กระจกหลังคานะครับแบบ panoramic sunroof นะฮะ คราวนี้ ฝั่งนี้เนี่ยเป็นช่องเติมน้ำมัน แน่นอนว่ามันยังต้องใช้ในส่วนของน้ำมันอยู่ เพราะว่ามันเป็น plug-in hybrid ครับ เลื่อนลงมานะครับ ในส่วนของยางข้างหลังนะครับ ก็ใช้ไซส์เดียวกันครับ ก็คือ 235/55 R19 นะครับ แล้วก็ข้างหลังมีคาลิเปอร์เบรกนะครับ แต่ตัวอาจจะเล็กกว่านะ ข้างหลังเป็นช่วงล่างระบบ multi-link นะฮะ ตรงนี้เราจะเห็นเซ็นเซอร์อยู่นะครับ ข้างหลังนี่ก็เปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเยอะที่ชัดๆแน่นอนนะครับ ก็คือตราสัญลักษณ์ครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยตรงนี้จะใช้คำว่า Haval นะครับ แต่ว่ารอบนี้ครับเขา rebranding ใหม่กลายเป็นคำว่า GWM นะฮะใส่คำว่า H6 อยู่ตรงนี้แทนมีคำว่า PHEV ครับที่จะดูออกว่าคันนี้เนี่ยคือตัวท็อปก็คือตัวล้อและตัวคำว่า PHEV เท่านั้นฮะไปดูการตกแต่งเขานะฮะมีไล่ตั้งแต่ข้างบนเลยนะ มีเสาอากาศชีพฉลามครับสีเดียวกับตัวรถนะฮะมีตัวปีกสปอยเลอร์ด้านหลังครับแล้วก็ใส่ตัวที่เป็น ไฟเบรกดวงที่ 3 อันใหญ่ๆแบบนี้เข้าไป 1 อันนะฮะมีตัวกระจกด้านหลังที่มีตัวละลายฝ้าให้ด้วยนะครับและก็ตัวนี้นะฮะก็เป็นตัวปัดน้ำฝนนะครับแล้วก็มีการไล่ไฟนะครับตั้งแต่ซ้ายไปขวาตามสไตล์ของ H6 เลยว่าแต่แรกมาสวยงามยังไงมาตอนนี้ก็ยังสวยงามเหมือนเดิมครับลงมามีกล้องอยู่ตรงนี้ให้แล้วก็มีตัวตัดนะครับที่เป็นสีเงินรมดำนะตัวนี้สีเงินรมดำนะครับเป็นโครเมียมนะฮะลงมาด้านล่างก็จะมีชุดเป็นชุดพลาสติกสีดำตรงนี้สวยๆงามๆให้มีตัวเซ็นเซอร์ให้ประตูท้ายครับเป็นแบบไฟฟ้าเปิดง่ายๆแบบนี้เลยฮะซึ่งข้างหลังใหญ่มากๆนะบ้องบอกเลยว่าใหญ่มากๆจริงนะฮะนี่ดูพื้นที่เขาสิเห็นไหมอันนี้ตัวของ charger นะที่เป็นสายอะแดปเตอร์ชาร์จนะครับตัวนี้ อาจจะไฟได้ไม่ไวนะแต่ว่าตัวชาร์จที่เป็น DC เนี่ยไวแน่นอนตัวนี้เป็นชุดซ่อมนะ ยางนี่ปะยางถ้ายางรั่วก็แบบนี้ดังนั้นแน่นอนว่าไม่มีในส่วนของยางอะไหล่ให้นะนี่ปิดประตูไม่มีปุ่มล็อกนะครับปิดได้อย่างเดียวมาดูช่องชาร์จครับตรงนี้เปิดมานะครับนี่เห็นไหมเป็นรถ Plug-in Hybrid นะครับที่ให้การชาร์จแบบ DC หรือว่าชาร์จเร็วมาด้วยนะฮะตัวนี้เนี่ยรองรับการชาร์จได้แรงสุดถึง 41 กิโลวัตต์เลยนะฮะตัวแบตเตอรี่ก็ไม่ได้ใหญ่มากครับตัวแบตเตอรี่รอบนี้เขาใส่มาเนี่ยคือ 27.54 กิโลวัตต์ชั่วโมงครับซึ่งถ้าเทียบกับตัวเดิมครับตัวเดิมเนี่ยเขาใส่มาถึง 34 กิโลวัตต์ชั่วโมงครับทำให้รถมันสามารถวิ่งโหมด EV ได้ระยะทางมากถึง 201 กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC ครับแต่รอบนี้ใส่น้อยลงครับเป็น 27.54 กิโลวัตต์ชั่วโมงครับทำให้รถคันนี้วิ่งโหมด EV นะครับได้เพียงแค่ 150 กิโลเมตรครับแต่ 190 กิโลเมตรสำหรับรถ Plug-in Hybrid ก็ถือว่าไกลที่สุดในกลุ่ม segment เดียวกันแล้วนะครับนี่คือภาพรวมคร่าวๆภายนอกนะครับส่วนสัดส่วนอย่างอื่นครับ เหมือนเดิมนะครับความกว้างนะครับความสูงตัวรถเหมือนเดิมเลยเขาเรียกว่าแทบจะใช้โครงเดิมเลยสิ่งที่ต่างไปก็คือตัวความยาวครับซึ่งความยาวไม่ได้แตกต่างกันมากครับมันจาก 4,600 ไปปลายๆครับมาเป็น 4,700 ต้นๆซึ่ง มันก็เป็นชุดแต่งแหละผมว่าหน้าข้างในมันก็เหมือนเดิมไม่ได้มีอะไรแตกต่างไปจากเดิมครับรวมถึงตัวเครื่องยนต์ด้วยนะครับตัวเครื่องยนต์เนี่ยเขาก็จะใช้เครื่องยนต์ครับ 1.5 ลิตรนะครับเบนซินนะฮะทำงานร่วมกับตัวมอเตอร์ไฟฟ้าครับทำให้ตัวนี้สามารถผลิตกำลังได้สูงสุดถึง 326 แรงม้านะครับและแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 530 ขับเคลื่อนด้วยเกียร์ DHT เหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยเรียกว่าภาพลักษณ์ที่เปลี่ยนไปจะเรียกว่า all new ก็ กระไรอยู่เหมือนกันจะเรียกว่าผมแหมมันจะเรียกว่าเป็นแค่ new ก็ไม่ได้นะเพราะว่าค่อนข้างเปลี่ยนเยอะเหมือนกันอ่ะอันนี้แค่ภายนอกครับภายในเนี่ยเปลี่ยนเยอะเหมือนกันนะฮะเปลี่ยนอะไรไปบ้างไปดูกันครับเข้ามาครับเราจะเห็นเบาะกันก่อนเลยนะครับว่าเบาะเนี่ยเขาใช้เป็นเบาะหนังนะฮะนี่สังเคราะห์นะครับนุ่มๆนั่งสบายครับ แล้วก็ปรับได้นะครับตรงนี้เนี่ยน่าจะได้8ทิศทางนะครับแล้วก็ฝั่งนู้นครับน่าจะได้4ทิศทางนะฮะแล้วตรงนี้มันจะมีดันหลังด้วยนะครับอีก2ทิศทางนั่นเองนะฮะก็เลยเรียกว่าเป็น8ทิศทางนะฮะส่วนเบาะด้านนู้นฮะนี่เขาจะมีปุ่มตรงนี้ให้ด้วยนี่ที่เราสามารถ เลื่อนได้นะครับจากสมมติว่าคุณนั่งข้างหลังเป็นผู้บริหารใช่ไหมคุณอยากจะเลื่อนให้มันขยับหน้าขยับหลังได้ ง่ายๆเลยนะครับนี่คือตัวเบาะนะครับที่เขาให้มามาดูอย่างอื่นดีกว่ามีอะไรบ้างนะโอ้โหอลังการอ่ะมาดูนะตัวแดชบอร์ดทุกอย่างครับเขาถูกการปรับเปลี่ยนนะครับดีไซน์ออกไปค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะครับตัวนี้จะเป็นส่วนของ soft touch นะครับตรงนี้จะเป็นชิ้นส่วนแบบเงาๆนะครับแล้วก็จะมีช่องแอร์ด้านนู้นตรงนี้เป็นพลาสติกไม่ใช่นะฮะเป็นยางนิ่มนะฮะแต่เป็น soft touch เหมือนกันเฮ้ยก็ soft touch เยอะเหมือนกันนะเนี่ย นี่และที่สำคัญครับตัวหน้าจอเปลี่ยนใหม่หมดนะฮะตัวหน้าจอนี้ครับจะเป็นขนาด 14.6 นิ้วนะครับเขาบอกว่าใส่ตัวที่เป็น ระบบปฏิบัติการ Coffee 3.0 นะผมก็ไม่เคยได้ยินเหมือนกันว่า Coffee 3.0 คืออะไรนะแต่ว่าเขาบอกว่า Coffee 3.0 ส่วนใหญ่เนี่ยที่เมืองจีนเขาจะเอาไว้ใส่ในตัวของรถระดับพรีเมียมทั้งนั้นนะครับข้างบนนี้ก็จะมีตัวจุดต่างๆที่เราสามารถแตะดูได้นะครับเนี่ยว่ามันทำอย่างไรได้บ้างอะไรพวกนี้มั้งไม่แน่ใจเดี๋ยวนี้แตะไม่ขึ้นเลยมันเกิดอะไรขึ้นนะมันแสดงสถานะได้เช่นถ้าประตูท้ายเปิดปั๊บมันก็จะเห็นนะครับว่าประตูท้ายเปิดอยู่ผมเปิดได้ไหมผมลองเปิดดูจากปุ่มตรงนี้นะแล้วผมเปิดจากข้างใต้นี่นะเพราะประตูไฟฟ้าเนี่ยทำได้นะผมกด นะ นี่ไง นี่เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยสวยว่ะ เฮ้ยเท่ว่ะเดี๋ยวลองผมลองปิดนะปิดนะปิดนะ นี่เห็นไหม เฮ้ยเฮ้ยเท่เท่ เฮ้ยเท่อะเห็นป่ะ นี่กระจกข้างซ้ายใช่ไหมผมลองเปิดดิเปิดมาเฮ้ยโอ้โห ดูดิคุณดูนี่เห็นไหม นี่เฮ้ยมันเหมือนจริงเลยนี่แต่ว่าสีไม่ตรงนะบอกก่อนสีมันตรงเขาสีเขามีแต่สีขาวอย่างเดียวเฮ้ยเท่ว่ะเราจะได้รู้เลยครับว่ากระจกบานไหนมันเปิดอยู่หรือเปล่าประตูมันเปิดอยู่หรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะผมลองเปิดประตูฝั่งนี้ดิมันจะเปิดไหม นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไงเห็นไหมปิดปิดปิดนะปิดนะ ไอ้จี้เฮ้ยโอ้โหกราฟิกเจ๋งว่ารอบนี้นะฮะเฮ้ยใช้ได้เลยนะครับแน่นอนครับเขาอย่างที่บอกไปไม่ใช่กล้องแค่360 องศาครับมันมีสามารถดูใต้ท้องรถได้ด้วยสมมุติว่าเวลาขยับไปใช่ไหมใต้ท้องรถมันก็จะ เป็น transparent นะได้เห็นด้วยนี่ช่วงล่างแบบโปร่งใสเห็นไหมผมสามารถเปิดนะเนี่ยให้ช่วงล่างมันโปร่งใสแบบนี้ได้เห็นไหมเห็นคานตรงนี้ไหม เห็นไหมนี่หรือเปิดภาพรอบทิศทางขณะเลี้ยวก็ได้นะนี่ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินที่ความเร็วต่ำเปิดตรงนี้ได้เลยนะครับภาพรอบทิศทางก็คือถ้าเกิน15ปั๊บก็ปิดได้เลยนะฮะผมเปิดลองเปิดไว้นะ ก็มีระบบช่วยจอดอะไรครบถ้วนนะครับพูดง่ายว่า HavalH6 PHEV รอบที่แล้วมีอะไรบ้างที่นี่ก็มีหมดเหมือนกันนะครับกล้อง360องศาเนี่ยมีหมดเลยเนี่ยเราก็หรือถ้าไม่แบบ 3D ก็ได้นี่แบบนี้อ่ะ อย่างนี้ก็ได้เนี่ยเห็นไหมเฮ้ยกล้องชัดด้วยนะกล้องชัดด้วยนะนี่เป็นแบบ 3D อย่างนี้ก็ได้เนาะโอ้ดูดีนะดูดีเลยนี่เห็นไหม นี่ เห็นไหม แล้วก็ค่อนข้างไวนะครับไม่ถึงกับติดมือซะทีเดียวแต่ว่าก็ใช้ได้อยู่นะครับดีขึ้นนะครับอ่ะเล่นแค่นี้ไม่พอนะครับไปเล่นอย่างอื่นด้วยนี่ในส่วนของแอร์นะครับ ลองเปิดเข้าไปในนี้สินี่สิโอ้นี่เห็นไหม ก็เลือกเอาได้นะครับเป็นระบบดิจิตอลและเบาะหลังนะฮะจะให้มีอุ่นเบาะไม่มีนะฮะตัวเบาะนั่งนี่ไม่ใช่เบาะหลังเบาะนั่งครับจะมีระบบเป่าลมนี่แบบนี้นะครับนี่เพราะผมเนี่ย แรงกลางเบาได้นี่ผมเป่านะ เป่าเบาะผมโอ้เย็นก้นเลยเนี่ยเห็นไหมนี่ก็ไป มาดูนะฮะแล้วก็ตัวนี้เจ๋งอันนิดนึงนะฮะมาดูภาพรวมคร่าวๆทั้งหมดดีกว่าว่ามันมีอะไรให้ใช้งานได้บ้างครับพวกข้อมูลการใช้ไฟฟ้าคล้ายๆรถไฟฟ้าเลยแต่ว่าเอาจริงๆแล้วนี่คือรถ Plug-in Hybrid นะครับอันนี้เราขับมาแล้วประมาณกี่กิโลอะไรก็ว่ากันไปนะฮะแล้วก็ตัวของอย่างอื่นนะมี App Store ที่เราสามารถลงได้ซึ่งมันเป็น store ของตัวไอ Coffee อะไรเนี่ยเองนะฮะแต่ ของที่ผมอยากให้ดูนะฮะก็คือเรื่องของการนำทางนะครับตัวนี้ก็ใส่ map มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมขับมาเมื่อกี้นะนี่ ที่ระหว่างทางนะครับก็คือใช้ความเร็วนะครับ ระยะทางประมาณ120กิโลเมตรนะฮะแล้วก็ความเร็วเฉลี่ย อยู่ที่72ไปจะไปไหนแล้วเดี๋ยวพึ่งสิ อันนี้สิ72กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับความเร็วสูงสุดอยู่ที่ผมใช้คือขับมา1ชั่วโมง41นาทีนะครับใช้ระยะทางคือ120กิโลเมตรนะครับโดยประมาณนะฮะนี่ความเร็วเขาก็มีสถิติเอาไว้ให้นะครับแต่ map เนี่ยค่อนข้างจะแม่นเลยสมมุติว่าผมค้นหาจุดเริ่มต้นผมนะ G เราเริ่มต้นมาจาก GWM สุวรรณภูมิ ลาดกระบังนะผมพิมพ์คำว่าอันนี้เปลี่ยนภาษาได้ด้วย ลาดกระบังนะ ลาดเอาหายไปไหนล่ะ บัง บังบังงองูงองู เนี่ย ฝนปุ้งปั๊บอ้าว นี่ เห็นไหมนี่สุวรรณภูมิลาดกระบังคือที่เดียวกันนะพอกดปึ้งนี่92โลนะจากนี้กลับไปเนาะ เขาก็จะมีเลยนำทางการนำทางเอาเลือกเส้นทางได้ด้วย นะว่าคุณอยากจะเอาเส้นทาง ไปทางไหนนะครับนี่ทางนู้นทางนี้ทางนั้น จบนี่128โลนะ124โลเร็วสุดก็ต้องอันนี้ใช่ไหมแนะนำเนี่ยว่าอะไรบ้างเขาเลือกไปแล้วเราก็กลับแล้วกดเริ่มต้นได้เลยหนึ่ง แต่แล้วก็มีเลือกได้ด้วยนะทั้งสุดหลีกเลี่ยงค่าธรรมเนียมน้อยกว่าหลีกเลี่ยงทางหลวงหรืออะไรเงี้ยได้หมดเลยนะครับ ไปกลับยังไงล่ะ กลับนี่ไงเริ่มต้นปั๊บ ปึ้งมันก็จะแสดงเส้นทางมาแล้วก็แนะนำทางที่เราไปได้เลย
กำลังนำทางไป
พูดภาษาไทยด้วยนี่ก็บอกเลย
รถผ่าน ทางหลวงพิเศษสายกรุงเทพธนบุรี
ระยะทางระหว่างที่เราผ่านมาครับเราสามารถเขาจะบอกได้ด้วยว่ามีศูนย์บริการทางหลวงอยู่ตรงนี้
การจราจรหนาแน่นข้างหน้า ความเร็วประมาณ 100 เมตรจากนั้นเวลาประมาณ 1 นาที
นะครับในระยะ 80 กิโลเมตรแล้วก็ มีจุดจอดรถนะฮะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็มีอันนี้คืออะไรอ่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกันช่างมันนะฮะก็เขาก็จะแนะนำอะไรพวกนี้เข้าไปนะครับและที่สำคัญคือแมปอันนี้ครับ มันบอกคุณได้ด้วยนะครับว่าตรงนั้นมีกล้องจับความเร็วหรือเปล่านะมันจะเตือนก่อนคุณวิ่งเข้าไปประมาณ900เมตรนะทำให้คุณเนี่ยสามารถชะลอความเร็วได้ด้วยเฮ้ยแม่เป็นไงดีไหมล่ะ ไปต่อคือหน้าจอเนี่ยเราพูดกันถึงได้ไม่หมดหรอกอันนี้มันมีโหมดหนึ่งที่เราต้องดูก็คือตัวโหมดการตั้งค่าของรถนะครับพอปิดเข้ามาเปิดเข้ามาปั๊บเนี่ย มันควบคุมหลาย ๆ อย่างได้เลยนะครับ โดย ส่วนใหญ่ที่เราเลือกกันก็จะเป็นพวกโหมด normal นะ พวกนี้แปะเข้าไปเนี่ยมันมี 4 โหมดใช่ไหม Eco Normal Sport Snow ใช่ไหมฮะ นี่เราก็แปะ เปิดจากตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็หน้าต่างนะครับ เปิดครึ่งนึง เปิดจนสุดปิดสนิททำได้หมดกดในปุ่มเดียวได้เลยนะครับ มีไฟตัดหมอกหลัง มีไฟอัตโนมัติ เปิดปิดได้ แล้วก็โหมดพลังงานนี่เลือกได้นะครับ คุณจะวิ่งแบบ EV อย่างเดียว เน้นโหมด EV หรือเป็นไฮบริดก็ได้ ถ้าไฮบริดเนี่ยเลือกได้อีกว่าการสำรองพลังงานเนี่ยเอาแบบไหนนะครับ จะเป็นแบบเลือกเองหรือว่าจะแบบอัจฉริยะก็ได้ โหมด EV ก็จะใช้ EV อย่างเดียว เราจะเน้น EV ก่อนเอาเน้นโหมด EV ก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวขับจริงค่อยว่ากันอีกทีนะ Head Up Display ตั้งหน้าตั้งข้อมูลได้ เปิดได้ปิดได้ เราจะอยู่นี่ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่านะ มันบอกได้หมดเลยนะครับ ทั้งความเร็วนะครับ แล้วก็ตัวระบบความปลอดภัย ระบบ Adaptive Cruise Control หรือว่าตัวที่เป็น Map นะครับขึ้นไปอยู่บนหน้าจอได้หมดเลย แต่อันนี้เนี่ยผมเวลาผมใส่แว่นกันแดดของผมเนี่ยมันจะใช้ไม่ได้นะมันจะมองไม่ค่อยเห็นเรียกว่าใช้ไม่ได้นะครับ ก็ตั้งค่าได้มากมายจากตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ตั้งค่าอื่นๆก็ได้นะครับ พวกพวงมาลัยนะครับ ตัวปุ่มอะไรเงี้ยเราไม่เอาละเอียดนะ เราคงไม่เอาละเอียดนะ เวลามันน้อยนะครับ การขับขี่อัจฉริยะไฟนะครับ การแสดงผลเอาไว้วันไหนผมได้รถแบบเต็มๆอ่ะแล้วผมจะเอามาดูแบบเต็มๆให้อีกที เชื่อมต่อครับ ตรงจริงตัวนี้มันเชื่อมต่อบลูทูธได้อยู่แล้วครับกับโทรศัพท์สมาร์ทโฟนครับ แต่ เขาบอกว่ามันจะใช้งานตัวที่เป็น Apple CarPlay กับ Android Auto ได้นะครับ หลังเดือนกันยายนเป็นต้นไปผ่านทางระบบ FOTA นะครับ ก็สามารถอัปเดตได้นะครับ ดังนั้นใครซื้อรถแรกไปก็อาจจะยังใช้ไม่ได้นะครับ แต่ว่าผมว่า ถ้าคุณพูดถึงเรื่องแบบไอ้ตัวนี้กินไม่ต้องใช้ตัวนี้อันเดียวก็พอแล้วใช้ได้เลยนะครับ ขยับลงมานะครับ ดูว่าดีไซน์เป็นไงบ้างนะครับ ตรงนี้ครับก็จะเป็นปุ่มนะครับที่หยิบออกมาบางปุ่มนะ เช่นปุ่มอากาศไหลเวียนครับ เปิดปิดแอร์อะไรตรงนี้นะครับเสียดายเอาอีกแล้วนะฮะจริงๆแล้วตรงนี้น่าจะเป็นปุ่มขยับอุณหภูมิเพิ่มลดหรือว่าขยับตัวความแรงลมอะไรอย่างนี้ดีกว่า ผมว่า work กว่า ช่องใส่แก้วนะที่เขาบอกว่ามันเปราะบางเหลือเกินในรุ่นแรกนะครับ รอบนี้เอาแบบนี้ไปเลยแข็งแรงแน่นอน ช่อง wireless charge ครับ 50 วัตต์ เยอะมากนะครับ ผมชาร์จลองมาแล้วใช้ได้จริงๆ แล้วก็แน่นด้วยวางปั๊บเนี่ยอยู่เลยครับ อันนี้ก็ช่องวางเหรียญอะไรทั่วไปครับ อันนี้ช่องใส่ของนะเฮ้ยก็ใหญ่อยู่นะครับ ใช้ได้นะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับ ด้านล่างให้ดูหน่อย ด้านล่างนี้นะฮะก็จะมีตัวที่เป็น ช่องนะครับ USB Type C นะครับให้ 2 ช่องตรงนี้นะฮะแล้วก็ Type A อีกด้านหนึ่งฝั่งตรงข้ามนะฮะจะให้มาอีก 1 ช่อง ก็ถือว่าเยอะพอสมควรครับนี่แล้วก็ที่สำคัญครับตัวลำโพงครับนี่เห็นไหมอยู่ตรงนี้เลยนะฮะนี่ตรงนี้นะฮะเขาให้มาแบบ เต็มเลยนะ8 จุดนะฮะแล้วก็เพิ่มวูฟเฟอร์ไปอีก1ดังนั้นเนี่ยรวมเป็น9นะครับเครื่องเสียงใช้ได้นะครับไม่ได้ถึงกับโอ้ดีเด่นอะไรแต่ว่าก็ใช้ได้ไม่ได้แย่อะไรด้วยนะครับไม่ถึงกับดีมากแต่ว่าก็ไม่ถึงกับแย่เลยสักทีเดียวนะครับอ่ะหน้าจอตรงนี้ 10.25 นิ้วครับก็ บอกข้อมูลอะไรได้บ้างเนี่ยผมสามารถเปลี่ยนได้นะครับจากตรงนี้ผมสามารถกดค้าง นะครับ กดค้างปึ้งเพื่อที่จะเข้าไปดูนะครับว่าเนี่ย มันเปลี่ยนอะไรได้บ้างนี่มี100 กิโลเมตรล่าสุดทำอะไรได้บ้างเพลงนะครับ ข้อมูลพื้นฐานว่าพลังงานใช้ไปเท่าไหร่แล้วอะไรประมาณนี้นะแจ้งเตือนมีอะไรไหมความลงลดความร้อน นะครับ วัดอุณหภูมิยางได้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวที่เป็นแรงดันยางนะครับ แล้วก็อันนี้คือ reset นะก็ถือว่าใช้ได้พวงมาลัยนะครับ ปรับขึ้นลงเข้าออกได้ครับ นี่แบบนี้นะฮะขึ้นลงเข้าออกนะ ขึ้นลงเข้าออกนะ แล้วก็ ตัวของพวงมาลัยครับเป็นแบบ2ก้านนะครับ เป็นวงกลมแล้วก็ท้ายตัดนิดนึงครับ ดูคล้ายๆของอะไรผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกันนะช่างมันเถอะตัวเกียร์ครับจากเดิมนะครับที่เป็นมือหมุนตรงนี้ใช่ไหมครับเขาโยกกลับมาอยู่ที่ตรงนี้แล้ว แล้วก็ค่อนข้างจะใช้งานได้ดี แล้วก็ตัว Adaptive Cruise Control ก็ใช้วิธีการโยกจากตัวก้านนี้เช่นเดียวกันครับ คล้ายๆกับรุ่นอื่นๆเลยนะครับ อันนี้ในส่วนของด้านหน้านะ ด้านหลังจะเป็นยังไงบ้างไปดูกันฮะ มาดูเบาะหลังนะครับ Haval H6 PHEV ครับเป็นยังไงบ้างเป็นแบบ All New นะคันนี้มาดูเขาพับเบาะกันดีกว่านะครับ พับเบาะแบบไหนนี่60-40ครับ แบบนี้เลยนี่ เรียบนะแล้วก็อันนี้อาจจะเอียงขึ้นมานิดนึงแต่ว่าไม่ใช่อุปสรรคอย่างไรก็ตามนะฮะสามารถวางของได้เยอะมากครับ ปิดขึ้นไปนี่ ง่ายๆแบบนี้นะครับนี่แบบนี้เลยนี่ นั่งได้3นะแล้วขึ้นมานั่งปึ้ง ปิด ปั๊บเนี่ย มัน น่าจะได้เลเวลเดียวนะครับน่าจะได้เลเวลเดียวใช่ถูกต้องครับมันได้เลเวลเดียว เอาอันนี้ขึ้นมาได้อย่างนี้เลย นั่งโอ้โห นี่คือ position ผมนั่งขับนะครับสบายสบายนะฮะผมขอขยับแอร์ก่อนโอ้ยร้อนเหลือเกินนะฮะ สบายสบาย legroom เหลือเยอะเท้าสอดใต้เบาะได้เรียบร้อยนะฮะหัวเหลือเพียบระดับนี้เลยมีมือจับให้มีที่เท้าแขนตรงกลางให้ที่เท้าแขนมีที่วางแก้วให้2ใบแบบนี้ แข็งแรงด้วยแข็งแรงด้วยไม่ใช่ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนะครับมีช่องใส่ magazine ได้ตรงนี้นะฮะ หลังคาเป็นแบบ panoramic sunroof นะครับบอกไปแล้วตัวนี้คือตัวท็อปนะครับ PHEV ในรุ่น Ultra ครับจะมี รุ่นเดียวที่มี หลังคาแบบ panoramic sunroof ให้แบบนี้นะฮะแล้วก็แอร์นะครับช่องแอร์ตรงนี้มีให้นะครับ2ช่องไม่ต้องแย่งกันครับมีช่อง USB นะครับแบบทั้ง Type A และ Type C ครับให้อย่างละ1ช่องนะฮะก็สบายๆกันไปนะครับจับตรงนี้ก็สัมผัสดีนะครับมีตัวที่เป็น soft touch ตรงนี้ให้นะฮะแล้วก็ข้างบนเป็นพลาสติกนะครับมีลำโพงอะไรอย่างที่บอกไปแล้วครับรวมทั้งคันเนี่ยมี9ตัวนะครับก็คือเป็นตัวธรรมดาเนี่ย8ตัวแล้วก็มีฟูเฟอร์ให้อีก1ตัวนะครับนั่งสบายนะถ้ามันเอียงกว่านี้อีกนิดนึงนะมันก็น่าจะสบายกว่านี้ครับอ่ะนี่คือภาพรวมนะครับทั้งภายนอกและภายในนะครับว่า เป็นยังไงบ้าง ที่เหลือจะมีอะไรบ้างไปดูกันครับ ขึ้นชื่อเรื่องระบบความปลอดภัยนะครับ รถของ GWM ครับเขาให้มาไม่แพ้ใครแน่นอนครับ ระบบเยอะแยะมากมายครับ Adaptive Cruise Control เตือนการชนด้านหน้า ระบบเตือนขณะถอยหลัง ระบบควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบควบคุมรถให้อยู่กลางอะไรเยอะแยะมากมายครับ ให้อ่านให้หมดก็ตายพอดีครับ มันจำไม่ได้หรอกครับ ลองอ่านดูครับว่าตาม list ทั้งหมดนี้ครับที่ผมขึ้นไปเนี่ยระบบความปลอดภัยของตัว GWM Haval H6 PHEV คันนี้เนี่ยมีอะไรบ้างครับ รับรองว่าคุณก็จำไม่ได้แน่นอนครับ เนี่ยเขากำลังสาธิตดูเลยนี่กระเป๋านะ ใส่ได้เยอะขนาดไหน อันนั้นกี่นิ้วอ่ะ24 นะ 24 นิ้ว 2 ใบแล้วนะ ไปดู ลัง ดู ลัง โอ้ เอาอีก เอาอีกอ่ะเอาอีก ใส่ไปอีก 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 มี kick sensor ด้วยนะฮะ นี่มี kick sensor ดู เตะปิดถอยหลัง อันนี้ มี kick sensor เรียบร้อยนะฮะนี่จริงๆจุได้อีกเยอะนะ จริงๆเรามีเตรียมตรงนี้อีกนะเนี่ยนะ ใจเย็นนะ นี่มี28 นิ้วใช่ไหม28ก็ใส่ได้นะจริงๆถ้าใส่ก็ใส่ได้นะ เนี่ยจุจริงๆครับของ Haval H6 PHEV ฮะ
ขอแบบปึ๊บ
นี
ขอแบบปึ๊บ จับปึ๊บ่ถอยออกมาเตะแล้วก็ถอยเลยพี่
สำหรับราคาค่าตัวนะครับของ GWM Haval H6 นะครับ PHEV ที่เราทดสอบกันในวันนี้ครับ ราคาสุทธิอยู่ที่ เท่าไหร่ก็บอกไม่ได้ครับ เพราะว่าวันที่เราทำการทดสอบแล้วก็ที่ออกอากาศนี่ครับ ราคาเขาจะยังไม่เปิดครับ เพราะเขาจะไปเปิดพร้อมกันทั่วประเทศนะฮะที่งานมอเตอร์โชว์ในวันที่ 24 มีนาคมนี้ครับ ใครที่สนใจครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นนี้ครับ รุ่น PHEV Ultra ครับ หรือว่าจะเป็น PHEV Pro หรือว่าจะเป็น HEV Pro ก็ตามครับ 3 รุ่นย่อยนี้ ราคาเท่าไหร่นี่เราต้องมาลุ้นกันหลาย ๆ อย่างครับ ถูกปรับมาหมดแล้วครับ ตัวแบตเตอรี่ครับ ถูกปรับขนาดลงแล้วก็เป็นแบตเตอรี่ครับที่ผลิตในประเทศไทยด้วยครับ ที่โรงงาน S-Volt นะครับที่เราไปเยี่ยมชมกันมาในครั้งก่อนครับ ส่วนราคาจะเป็นเท่าไหร่ครับทั้ง 3 รุ่นเราไปลุ้นพร้อมกันวันที่ 24 มีนาคมนี้ครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดครับของการ Dev Drive ของเราในรอบนี้นะครับ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Autodeft ทุกคนด้วยฮะและที่สำคัญครับ ถ้าคุณชื่นชอบการรีวิวรถยนต์แบบนี้ครับพาชมรอบคันรถใหม่ฮะหรือจะเป็นสกู๊ปอื่นๆครับที่เราพร้อมจะนำเสนอตลอดเวลาครับก็อย่าลืมกด Subscribe ครับแล้วก็กดปุ่มสั่นกระดิ่งด้วยฮะเพราะทุกครั้งที่เราอัปโหลดคลิปขึ้นใหม่ๆมันจะมีการเตือนไปถึงคุณทุกครั้งและคุณจะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ตลอดไปเลยครับสำหรับครั้งนี้ครับผมเอิร์ธครับคงหมดหน้าที่ลงแล้วครั้งหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ